เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดทุกคน โซ่ตกเฮือโซ่ตก
เงาโซ่โต๊ะ
เฮือโซ่ตก
เขาจูงได้ปะ
ตอนนี้เฮือยังบ่ทันออกเทื่อพี่น้องเนาะ
จูงซอยกันเหรอวะ
สร้างเพิ่นกำลังแปลงอยู่
จูนย่าง
คันนั้นจนกลับมาแล้วทุกคนเขายังบ่ได้ออกไปเทื่อเนาะบ่อนนี้ก็จะเป็นเกาะเป็นดอนเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ช่วงใดที่แบบน้ำท่วมแรงๆอย่างซี้นี่บริเวณนี้นี่จะถือว่าบ่ท่วมเนาะ ก็จะอยู่เนินสูงกว่าหมู่ สบายดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพุทธสอน Channel มื้อนี้เนาะพวกเราก็จะพากันไปที่ดอนซิงโซ่
อยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นบ้านหยัง บ้านหยัง
จ้ะ
อยู่นี่บ้านหยัง
อ่า
ปลายทาง
อันท่าเรือดอนซิงซู่
ทางเกาเลี้ยวนะ
ท่าเรือเก้าเลี้ยว
โดย
โดยใช้อ่าจักประมาณจักกิโล
แบบนึง
อืม ซึ่งรถคันนี้เนาะปกติหั้นแม่นเริ่มต้นก็สิบปลายพันเนาะ ตามระยะทางใกล้ไกลเนาะ
อื ม แต่ตอนนี้เขาขี้เฟีย
แม่นช่วงนี้เราขี่ฟรี เดือนหนึ่งเลยป่ะอ้าย
โดยแม่นแล้ว
อันนี้แม่นจักกิโลนะ
อ่ามันสิขึ้นอยู่ในอันแอปลูกค้านำได้นี่
เด้อบ่รู้เนาะคันหากว่าเป็นเงินก็ห้าสิบหกพันก็ประมาณเกือบหนึ่งร้อยบาท
อืม
แอป
เดี๋ยว
แอปเฮามันสิไปฮอดจุดหมายมันจั่งสิบอกกิโล
โอ
โอ้
อะ เดี๋ยวไป้เบิ่งกันเนาะว่าห้าสิบหกพันนี่จักกิโลเนาะ
อืม
ตอนนี้เราก็เดินทางไปกับเอื้อยอามี่นักเลงลาแปงนัว
เสื้องามบ่เขามีเขามีเสื้อประจำตำแหน่งแล้วได
อุ๊ย บ่มีแจกบ่
อันคันคนติดตามเพจฮอตร้อยอันฮอตแสนคนแล้วจังสิแจก
ว้าว
ตอนนี้เห็นเห็นนุ่งก่อน อันนี้เป็นรุ่นรุ่นบุกเบิกกันยังบ่ทันงามพอปานใดยังสิปรับสิเปลี่ยนละอีกหลายอยู่
ข้างหลังข้างหลังหุ่นงามนะ
ข้างหลังข้างหลังวะข้างหลังวะ
หัน นักเลยแป้งหนัวกาไม่มานใจกระเตาะ
ใส่เบิ่งแป้งนัวกาไม่มาเตกะต้อโอ้ยสร้างเห็ดเว้ยข้อยก็อยากเห็ดเนาะ แล้วก็ทางด้านหลังเนาะก็คือไอมอนเด้อเนาะนี่โอ้ยเห็นแต่ตาคุณพี่
บ่ได้บ่ได้แต่งหน้า
เออ
บ่ได้แต่งหน้า
โอ้บ่ได้แต่งหน้าบ่ได้งามคือเฮา
เออบ่ได้งาม
เนาะ ไปเนาะเขาก็สิไปด้วยรถไฟฟ้าคันแรกของสปปลาว
ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นตื่นเต้นได้ขี่รถ
ไปจัดไปอุ้ยมื้อนี้นุ่งเสื้อคู่
แม่นแล้วแม่ไผ่เป็นคนแนะนำให้ซื้อล่ะ
ขาวดำ กะเจฮาลาเนาะเพิ่นบอกว่าเดินทางไปไทยดูนี่ตากแดดตากลมหลายๆนี่เอาเสื้อแขนยาวไปนุ่งแน่
อื ม แม่น เป็น
อันนี้ของแบรนด์ไทยแม่นบ่
แม่นแล้วเป็นเสื้อที่แบบว่ามันกัน ยู วี แล้วแบบนี้มันมันบางๆ แล้วมันบ่ฮ้อนบ่อับหั้นนะ
โดยแต่ว่าเราบ่ได้ซักเว้ยมันกลิ่นแปลกๆหน่อยหนึ่งเด้อเจ๊ให้ดมอีกเด้อหั่น
อืมบ่กันนะ มีน้ำหอมอยู่เด้อ
<laughs> ไป
เอาปะน้ำหอมในตำนาน
อ๋อของกรอบกรอบเนาะ
โดยเนาะ
เดี๋ยว
อ่ะน้องน้ำหอม
น้ำหอม
ชาแนล
น้ำหอมอัน
<laughs>
เซลีน
ซิลีนเนาะ
โอ้
น้ำหอม
อันนี้ original เลยได้นี่
โอ้เกิดมาแล้วเห็นเลย
อืม
อืม
หอมชื่นใจ
หอม
น้ำหอมผาเจ
แม่นแล้ว <laughs> หน้าคือเขาใส่อันแทงไว้เขาต้องใส่อันนี้แหละ
จัดไป
อืม เลิศเด้อที่บอกให้บักเลิศเลิศ
ไปเดี๋ยวขอตัวเดินทางก็ได้ทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันจากบ้านน้องไปฮอดสถานที่มันจักกิโลแล้วกะ ในราคานี้เนาะ เอาเป็นว่าไปกันเลยดีกว่า
เป็น แผนกสร้างเขาเจ้า
โอ้จะมีทาง
ตอนนี้กลับมาฮอดแถว สนามบินวัดไตสากลแล้วทุกคน เนาะ
เดี๋ยวจะถ่าย
สนามบินสากลวัดไต
ฮอดฮอดบอล
อ้าวเราสลับกันมา
สลับ
เออ
เออขอโทษค่ะ
ไป มันสิฮอดอันทางอันเนี้ย
เฮ้ย
รถอันนี้ความไวสูงสุดประมาณเท่าไหร่นะ
ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เออ
โอเคอยู่ ปลอดภัยเพื่อความปลอดภัย
แม่นแล้ว นี่เนาะพี่น้องเนาะสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้เนาะสำหรับผู้ใดที่แบบมาเที่ยวฝั่งลาวแล้วแบบ อยากนั่งรถไฟฟ้าเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์ซี่ก็สามารถนำใช้ได้แล้วก็อ่าระยะทางเนาะเพิ่นก็กำหนดตามเงินเงินก็กำหนดตามระยะทางเนาะก็สิแบบบ่มีเอิ้นเอาว่าเท่านั้นเท่านี้เนาะ อ่าตอนนี้เราก็สิมาแวะซื้อน้ำเพื่อเอาไปทานเพิ่นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเข้ามาแล้วสบายดี น้ำขายแพ็คเท่าไหร่นะเจ้าอันนี้
สักสองพันเจ้า
โอ้อันนี้แพ็คละสองพัน
แม่นราคาถูกสุดแล้วเจ้า
ตอนนี้น้องของหมอแม่ซื้อน้ำก่อนไปบ้านดิให้
อืม
โอ้อันนั้นปทุมมาเก้าห้า
น้อง น้อง
ฮะ
ซื้อเบื่อแดดเดี๋ยวเงินให้เอาเอาเอาแพ็คนึง
โดย โอเค
เอาไอ้มอนเดี๋ยวแพ็คนึงไอ้มอนแพ็ค
หิวไหวบ่
ให้เจ้าของให้พเรามาส่ง
บ่หิวขึ้นเหือนะ
เออนั่นแหละ พอเอาสองพอ
บ่นั่นมันใกล้ๆนึงไปวัดนั้นตัวบ่
แม่น
ดอนเชียงสู้บ่
แม่น
ไปนั่นไหนมันใกล้เลยมันไกล
เออใกล้ๆนึงลงไปนั่นเดียวก็ได้
หัวเสือดีเท่าไหร่
สามสิบหกเจ้า
โอ้เอาหัวเสือหรือเอา
ตัวเดียวชื่อ
ตัวนี้
เอาตัวนี้แหละ
สุดเวลา
เอาตัวนี้สองแพ็ค
พันลาว
ของละ
สบายดี
สบายดีเอ้ยไหมลูก
เอาคนละแพ็คพอแล้วเนาะ
โดย
บ๊ายบายฮัน
เนาะเดี๋ยวเขาก็ซื้อมาแวะซื้อน้ำเพื่อไปทานแล้วก็ซอกซื้อขนมขนมไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ได้เท่าไหร่อันนี้
ขนมตัวนี้บ่สามสิบสอง
เออเอาแพ็คหนึ่ง
ตัวตัวเข้มปัดอีกบ่
โดย อ่านง่ายบ้านเลย ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่
ตัวนี้สิบสิบแปดเนาะ
จ้ะ
เป็นสามแปดสามสิบเอ็ดสามสิบสองหกสิบสามพันเจ้า
โอเค เดี๋ยวขอตัวจ่ายเงินก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิได้ออกเดินทางต่อ
ขนมใจของผม
เพราะคนไปหลายเลยดอนซิงซูนะอุ้ยตะกี้ตอนเขามาตอนนั้นบ่ได้มีคนขายเครื่องเนาะเดี๋ยว
อืม
จอนี้เลยวะ
นี้มีคนขายเครื่องมีนั่นมีนี่ เออเด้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 สาราบ่นั้น
นั่นนี่แหละเดสลาบอลพูดนี่แหละบอลบอลมี
พูดพูดพูด
สลาพรมแดง
ขายเครื่องทุกอย่าง
เออบอลขายเครื่องคนเลย
แดงแดง
นี่ที่จริงเขาเขามาแล้วเขาออกทางนี้บางทีเนี่ย
อ่า
บอลรถจอดมา
เด้เขาน่าจะมาทางนี้มันบอกแต่เมื่อกี้เขามาผิดทาง
แมน
เออทางดีก็มีอยู่
นี่ ทางดีตัวนี้นี่เขาขึ้นมานี่
เออเด้ทางดีก็มี
นี่จอดนี่แหละ
แม่นแล้ว
เขามาผิดทางเด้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 จอดนี่เด้
จ้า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 
จอนี้วะ
เออจอดนี่แหละเอ
จ้าอย่าไก่นะจ้า
อ
บัด
ถ่ายรูปเก็บข้อมูลหน่อยเด้อ
ได้เลยบัดขากลับเจ้าก็โค้งลงหันเลยเด้อ
โดยโดย จำไทยคลิป
โดย
วงดอกตลาดเกาเลียวเลย
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะจักกิโลนะเพิ่น
ในแอปลูกค้า
ในแอปลูกค้าว่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเนาะ
อ่ะ
จึ๊บ
ถ่ายรูปก่อน
มาไอมอนมาถ่ายด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะถ่ายของเราด้วยนี่
อุ้ยอุ้ยเอาถ่ายของก่อนหนึ่งสองสาม
ฮะ เอาใหม่ อ่าขอบใจเด้อ
เขาเจออะไร
ขอบใจ
โอ้ย ยินดีรับใช้บริการเด้อ
โอ้แปดกิโลเนาะใช้เวลาสิบแปดนาทีตอนนี้กลับมาฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะไปลง
เขาขี่มาจากบ้านน้องมาฮอดนี้แม่นนั่นแปดกิโลเนาะ
แปดกิโลแมน
เออแปดกิโลเด้อ นี่คือการขี่รถฟรีครั้งทำอิฐเลยปกติฮันฟรีนี่มันต้องแบบคน
สบายดี
มาได้
ไปวัดดอนซิงซู่เจ้าเพื่อออกแล้วว่ะ
โดยกำลังมากำลังจะไปหาไปอยู่นั่นเจ้า
อ๋อ อ๋อคนละเท่าใด
ไปกลับผู้หนึ่งเศร้าห้าพันเจ้า
ไปกับคนหนึ่งสองห้าพันมื้อนี้ปิดฮอดจักเปิดเปิดจักโมงปิดจักโมง
เปิดหั่นแหละคันมาอั่นตอนเช้าเปิดหกโมงเช้า
หกโมงเช้าเลยว่ะ
โดยคันมาประมาณประมาณหม้องอั่น
ค่าอยู่
เจ็ดแปดคนนี่เพิ่นไปส่งโดยหกโมงเช้าคันประมาณมาสี่คนแล้วแม่นเพิ่นได้ต้องได้ท่าคน
อ๋อ
เขาได้ค่าคนก่อนอ่ะ
แล้วปิดเด
ปิดเลยมัน มันปิดอั่น
เที่ยวสุดท้าย
เที่ยวสุดท้ายห้าโมงสามสิบเจ้า
ห้าโมงสามสิบโดย
โดย
คนหนึ่งเท่าไหร่
ไปกลับผู้หนึ่งเซาห้า
มามาเฮาที่มาสรุป
คันเป็นคนต่างประเทศเด
คือกันเลยเจ้าราคาเดียวกันเบิดเลย
ราคาเดียวกันเลยเนาะคนหนึ่งสห้าพัน
โดย
นี่ได้ปีแล้วทุกคนปะ
ขอบเจอหลาย
ได้น้ำอยู่ท่องเที่ยว
เดินทางต่อเนาะวันนี้เนาะ
เขาต้องเปลี่ยนสิ้นก่อนได้น้อง
บ่ไปเปลี่ยนอยู่พุ่นก็ได้เจ้า มันจะเข้าสบาย
บอก หื
มันมันลงเฮือนี่มันสิยากนุ่งสิ้น
แม่นแบบเปลี่ยนพูด
แม่นแม่น
โดย
ก็ได้ว่ะเออเขาก็มีเครื่องนุ่งอยู่
โดยโดยโดย
อันนี้แม่นเขาเก็บบัตรลงมาบัตรขึ้น
โดยเก็บบัตรลงเจ้าเก็บบัตรลง อันนี้ท่าโมอยู่หว่า
อันนี้คือสิไปอยู่คนเลย
ซีพียูคุณว่ะ
อยู่เพิ่นเอาลงให้ไอ้แป้งเอาลงให้มันเป็นนุ่ง
เรียกขนมพอ
เออเนี่ยเนี่ย
นี่
ลง
สบายดี
ไปเฮ็ดก็จะได้ได้ได้
อันนั้นเจ้า
ตัวผู้จริงเลยงามเนาะ
โดย ขอบใจเจ้าก็งามคือกันเลย
ติดตามไปอยู่กับเห็นเจ้า
โดย อันนี้ก็คือทางลงเนาะทุกคนเนาะ ทางลงท่าเรือ ฮึบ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 อึบอึบ นี่ โอ้โห เรือ เรือเขาเป็นคนสุดท้ายแถวเรือเต็มแล้วเพิ่นก็สิออกเด้หรือว่าบางเทื่อเนาะก็เป็นฮอบเป็นฮอบไป อ่าคนบ่เต็มเพิ่นก็ออกเนาะแต่ถ้าหากว่าฮอดโมงแล้วเนาะ
ย่างตรงนี้ ย่าง
น้ำเขาเอาลงแล้วหวะ
เอามาแล้วนะ
ไปเลย ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วเนาะ อึ๊บ อำนวยผลเนาะ ขี่เรือลำนี้ข้ามเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี <gasps> อุ๊ยเรืองามขนาดเลย
ที่น่ะน้องอ่ะนะ
<laughs> ป๊าดโธ่
อืมแม่นาง
นี่ไปนั่งกับไอ้อามก่อนเนอะขอนั่งนำหน่อยเด้อ
เจ้าเสินนั่งเจ้าเฮ็ดปานเฮาบ่ได้มานำกัน
โอ้ อากาศดีเนาะ
อากาศโคตรดีเลย ขึ้นฮอดตอนที่ว่าเฮาไปเกาะล้านน่ะจื้อบ่แล้วเฮาขี่เรือน่ะ
อ่าอ่าอากาศสิเลยเนาะ
อากาศแบบอากาศแบบเย็นจังซี่เลยตอนเฮาขี่เรือไป แล้วก็แบบชิลๆอหย่างนั้นน่ะคิดฮอดตอนนั้นเนาะหน้าจนเข้าฟ้า
อืม มื้อนี้ถือว่าเราโชคดีได้เราได้ขี่เรือถือว่าหรูเลย
ข่อยก็โชคดีมาเจอเจ้าคือกัน
โอ้ยสู่เพิ่นว่าคือ
เราก็โชคดีที่ไม่ได้เจอกันและกัน
เออเห็นแต่ในเฟซ
เพิ่นคือปากหวานแท้
นั่นแหละเวลาเราย่องตลอดเลย
เพิ่นคือปากหวานแท้ย่องเฮาตลอดย่องตลอด
เขินได้นี่
เห็นแต่ในนั้นยังว่าเห็นจะเครือเออ
เลี้ยงไป เลี้ยงเข้าสวย
ไปนี่ต้องเลี้ยงเขาเอื้อยเด้อ
มี หรือว่า
มีแต่เลี้ยงขันห้านี่แหละเอ้ยบ่มีดอกเข้านะ
เรียกกันนะคะล่าสุดเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดทุกคน โซ่ตกเฮือโซ่ตก
เนื้อโซ่ตก
เขาโชคดีดินี่
เฮือโซ่ตก
เขาจูงได้บ่
ตอนนี้เฮือยังบ่ทันออกเทื่อพี่น้องเนาะ
อยู่ซอยกันเหรอ
สร้างเพิ่นกำลังแปลงอยู่
จูงย่างได้บ่
เนื้อโซ่ตก
เรียนว่าเขาไปไว้ก็จะมาเนี่ย
เพื่อเอาคำนี้ไปสู้
เฮือโซ่ตกบ่อ้าย
เอาอันนี้คัดผู้ใดล่ะ
โอ้
ใช่
มันจะมามาหิงนะ
เพิ่น
ผู้ใดดอกมึงนะ
เพิ่นกำลังแปลงอยู่เนาะเฮาสิได้ไปอยู่บ่มื้อนี้น่ะ ได้ไปอยู่เนาะ โอ้ยใครแน่คันนั้นจนกลับมาแล้วทุกคนเขายังบ่ได้ออกไปเทื่อเนาะ สงสัยย้านได้เปลี่ยนคันอยู่
ย่านได้ขี่คันนั้นแนมมันไปไม่ฮ้อนจะโดดแล้วสงสัยจะได้เปลี่ยนแล้วนี่เห็นบ่
เขาอีตั้งซื้อคลิปไว้จากไหนว่าตัวขี่รถฟรี
เอาเขาก็โชคดีได้ขี่สองลำมาได้มื้อนี้
รถที่ขี่ฟรีในประเทศลาว
โอ้ย
โอ้เบิ่งคักแล้วทุกคนเนาะเฮาสิบ่ได้ไปลำนี้ละบ่ได้ขี่คันงามซ้ำไป
น้องมันจะท่วงนะ
เฮาเลยไปท่วงอยากขี่คันนั้นได้ขี่อีหลีเจ้
อืมเรียบร้อยเจ้า
ไป กลับไปคัน original ของเฮากัน ลูกบัดนี้นะพี่น้องเอ้ยเก็บเครื่องเก็บของกันเด้อบัดนึงเด้อ
เก็บเครื่องเก็บของ
โอ้ยบ่ได้ขี่คันงามซ้ำระวังหัวเด้อ
ได้แล้ว บ่ได้ดอก แกะนี่ เออ นั่นล่ะ แกะนี่ แกะนี่ไปก่อนนะ เอาเสือกมัดไว้เด้
ฮึบ
รีบไปในเร็วๆเลย
ลำนี่หว่า เออกี่ลำนั่นแหละ
ลำนี้มาหรือลำนั้น
ลำนี้แหละลำนี้
ทำนี่เลยเหรอ
ลำนี้อยู่
โอ้ ได้ขี่สองลำนะเอ้ยเนาะ
ซินเดอเรลล่า ฮะ ซินเดอเรลล่า มื้ออื่น ขี่ฟักทองเลยด้วย
เออ สร้างว่าอีหลี
เออ
เมื่อกี้นี่ขี่ฟักทองอยู่เนาะ
ขี่ฟักทอง
ไปละเด้อไปละเด้อ
โอ้ยเขายังที่กลับมาอยู่ไหน
โอ้
ไปแล้วเด้อ
แล้วสิกลับมาเด้อ
เดี๋ยวนี้ที่กลับมา
ได้ไปละเด้อเดี๋ยวสิกลับมาเจ๊อามอย่าไปท่วงใช่ไหม เดี๋ยวซิซี่กันนี่เด้อ อุ้ยหมดแล้ว เย้ทุกคนเนาะตอนนี้กาออกเดินทางแล้วเนาะไปกัน
ตอนนี้พวกเราก็เดินทางไปแล้วบรรยากาศโคตรดีเลย
ตอนนี้กะฮอดแล้ว เย้ ฮอดอย่างปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดอย่างปลอดภัยเนาะเฮาเนาะ
แม่นแล้วครบสามสิบสอง ครบทุกอย่างยกเว้นสติของตัวเอง
ยางลง
ผู้งามแท้ สบายดี อันนี้มาแต่ใส่
อัน สีดำดวน
สีดำด่วน นุ่งเครื่องงามแท้
เออด้วยสุดกระมู
สุดกมุบอกโอ้น้องเป็นคนกมุ
แม่
สบายดีว่าจังไหน
สมาเลอร์
สมาเลย
เออ
อยู่บัตเตอร์แฮม
แม่นสมาเลอร์ยงมาแต่แฮม
นี่
เราก็เคยเห็นอันตัวจริงไอ้นางงามจังน้อยสิเคยได้อยู่นะ
ยินดีเลยเนาะก็จะขอถ่ายรูปน้ำโตพร้อมตัวผู้งามหลายปะขึ้นไปทางเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ฮอดแล้วเนาะก็สิได้ขึ้นไปทางด้านเทิงแล้วก็สิได้ซอกเปลี่ยนสิ่นกันเด้แบบนี้เด้ ว่าเข้าวัดเขาต้องลงสิ่นเนาะโอ้ยระวังหัวตกอ้ายอีแม่ตก เอาสิลงบ่เจ้า นี่ คนหาเปลี่ยนกระขึ้นกันลงสบายดี โอ้ได้อย่างเมื่อไหร่แท้เนาะทางนี้
เอาไปต้อนสักคนละขวดพอมันนี่
โโดย
ลงไปรถลงไปรถ ชอมคนก่อน
ฮอดแล้วดอนซิงซูพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อพักลาพักการเนาะ เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ประมาณนี้คนก็จะหลายในจักหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ช่วงวันศีลแบบซี้คนก็จะหลาย <sighs> มันเป็นค้อยนะ อยากเมื่อยแหน่จักหน่อย
ไก่หน้าปงก็มีเด้อ
อยู่ไส
ดิ
<laughs> ไม่อยากเป้ยผมแล้วก็เป้ยจับแล้วก็เป้ย
เป้ยผมแล้วก็แปลง
เออเป้ยผมแล้วก็แปรง
เออเฮียเป็นเป้ยผมแล้วก็เป้ยจากกันอยู่นี่
อ่าเนาะทางย่างเนาะเพิ่นก็สิมีธูปเทียนของไปถวายถือว่าเต็มครบเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
เราก็บ่ได้มาโดนแล้วหั้นนะ ที่จริงน้ำอยู่นี่เพิ่นก็มีขาย บ่อนนี้ก็จะเป็นเกาะเป็นดอนเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ช่วงใดที่แบบน้ำท่วมแรงๆ อิหยังซี้บริเวณนี้นี่จะถือว่าบ่ท่วมเนาะ ก็จะอยู่เนินสูงกว่าหมู่ น้ำก็จะบ่ถึง ไป เดี๋ยวเราเข้าไปเคนน้ำกัน แล้วก็สิไปกราบไหว้ อ่า น้ำสร้าง แล้วก็โตรูพญานาคเนาะ บ่อนที่ศักดิ์สิทธิ์หลายๆคนมากราบไหว้ขอพร แล้วก็มีหลายคนเนาะที่มาแล้วก็ได้แล้วก็กลับมาอีก ปากต่อปาก จนเฮ็ดให้มีชื่อเสียงหลายวัดนี่นะเนาะทุกคนเนาะ วัดดอนสิงซู
กดไปไว้กดไปไว้เห็นบ่
เมื่อยเนาะ
เห็นบ่กดกดไปไว้
ก็คือ เราจะมากินน้ำอยู่ในก่อนเนาะอันนี้เป็น
ทางนี้
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเต
หลังจากที่หยาดน้ำรับพรอิหยังเรียบเสร็จเรียบร้อยเนาะ เราก็สิมาเทน้ำหยาดลงดินเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยเป็นการรดต้นไม้ไปอีกรอบหนึ่งเนาะพี่อมอนเนาะ
แม่นแล้ว
รบกวนอ้ายอีกแล้วรอบหนึ่ง ธรรมดาคันแม่ตู้เรามานี่เพิ่นสิมีธูปกับเทียนพร้อมใด ไต้ไต้แล้วก็ค่อยหยาด แต่ว่ามื้อนี้งานรัดเนาะ <laughs> งานด่วน
ก้าวว่ามันแรงแล้ววะ ก็คนกูแก่แล้ววะ แต่ทางเขาแก่แล้ว
เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็
เอาประมาณนี้
ตอนนี้เราก็ถวายน้ำเฮ็ดบุญไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราก็จะมาที่หอปู่สอนสินไซแม่นบ่ไอ้มอน
สนใจ
สอนไซ
สอนไซ
สินไซมาแต่ไสปู่สอนไซเนาะทุกคนเนาะซึ่งหลายๆคนหั้นให้การสักการะบูชาเนาะขอพรผู้ใดขอก็ว่าเออได้แล้วก็แนะนำกันมาเนาะเฮ็ดให้วัดมีชื่อเสียงหลาย
น้องเห็นบ่นะเพิ่นอันเพิ่นเพิ่นลูบคองดังค่ะ
โอ้เราต้องได้ลองแล้วแหละเอ้ยอาม
เฮาสิรอดบ่
อืมเนาะพี่น้องเราก็จะมีบ่อนนี้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็เป็นน้ำสร้างเก่าพี่น้อง
สามหรือแปด
สามแปดหรือเก้า นี่อืมปอนเงินลงไปพร้อม สบายดีคนงาม
<laughs>
จุดธูปหวา
โดย
ได้โตอย่างแน่แล้ว
จักสิเป็นเลขแปดหรือเลขเก้าบุนี่
ซื้อเลขอยู่บ่ล่ะ
บ่
เออ แต่ก็อยากรู้เนาะว่าสิได้เลขหยังเนาะ
โดย บอกอีแม่
<laughs> เอาไปบอกอีแม่ มาดุอยู่บ่วัดนี้
บ่ หากะมาครั้งแรก
ว่าบ้านน้องอยู่ไส
โดย ศรีสวาท
ศรีสวัสดิ์มาครั้งแรก โอ้อ่ะให้ปังๆเด้
โดยขอบใจ
อ โดยขอบใจจั่งใดเอื้อยก็สิมาลักเบิ่งเลขโตว่าได้หยัง
<laughs> ถูกนำกัน
ยาวขึ้นหัวนะ
น้ำตาเทียน
อาจารย์ขึ้นหัว
ฮะ
อาจารย์ขึ้นหัว
ฮะ
อาจารย์ขึ้นหัวนะ
เออ
เจ้าขอหยังก็เทื่อเดียวแล้วพอ
ดูอื่น รู้ผิดซัก
นี่สาระเลย เลขไหม เดี๋ยวแม่กำลังเบิ่ง
อ่านความพยายามอยู่บ่อนใดความพยายามอยู่บ่อนนั้น
ได้บ่แบบนี้
นะพอเอาซะพอเอาซะ
อืม
บ่เป็นหยังเนาะเคาะเอาก็ได้นะเพิ่นมีข้อง
อ่า
เออยากหลายแล้วก็ตีเอาซะ
อ่ะสาธุขอให้ทุกคนที่ว่าเบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองถูกเลขถูกเบอร์ร่ำๆรวยๆ
คลิปดังๆอะ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
มื้ออื่นนี่นะ
หกตัวเลยได้ปะ
สองสองตัวหนักๆเนาะ
อ่าเนาะมาฮอดมาถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปวันนี้ก็สิได้ขอตัวออกไปซอกกินข้าวกินน้ำกันต่อเนาะ
ยังเทื่อใดยังมีหลายบ่อน
ยังยังยังสอง
ฮะ
อยู่เลยน้องนี่ได้ไดพูดอีกได
บอนได้อีกสองบอนได้
อยู่ไสอีก
นี่ยังหอละยังรัก
นี่ดี
โอ้เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนเด้อซันเด้อ
อยู่ยังรักอยู่
ได้บ่ปะเตียง
เลขหยังเนาะ
จ้าคน
ออกแล้วหวะ
ยังแปดสาม
อยู่ไส
แปดสามแล้วก็ยังตัวสุดท้าย
ตัวใดของน้องป้าจุดไฟเผาเลยว่ะแปดสามเก้า
มันหัก
อืมหลายตัวเนาะ
แปดสามแปด
แปดแปดแปด
อ่าลองเบิ่งเนาะทุกคนเนาะอยู่นี่ก็มีหลายโตหลายเลขเลยเนาะมักตัวใดก็
เป็น
ลองเลือกเบิ่งเด้อเนาะ
เอาจากสอง
อันนี้ก็สร้างปีสองพันยี่สิบสาม
สองสามบ่หอยสองพันสาม
เออสองพันสามว้ายมื้อนี้ก็เอาบุญมาต้อนมาฝากทุกผู้ทุกคนที่อยู่ทางบ้านเนาะโดนๆเข้าวัดนำกันเทื่อหนึ่งเฮาก็ได้ก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจ thank you ซุผู้ซุคนที่ว่าติดตามเบิ่งคลิปนี้เด้อทั้งพี่น้องทั้งชาวลาวชาวไทยและก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนำตอนนี้พวกเราทั้งสามคนแล้วก็ทั้งหมดเนาะก็ต้องขอตัวออกไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกัน
อันนี้มา อันนี้ป่าน้ำโขงโลนึงแปดสิบ
แม่เอามาแต่ไส
ออกจากดินนี่เลยลูก